สวัสดีค่ะ หนูชื่อวันดี อายุ6 ขวบ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องปากกา อันนี้นะคะ มันชื่อว่า ปากกา Tutor pen ซื้อมาพร้อมกล่องนี้ คุณย่าซื้อให้จากรายการทีวี มันก็ใช้อย่างนี้นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้ไปกับ Tutor pen หนูอยากรู้ ทำไมอาหารที่เก็บไว้ในตู้เย็นจึงเก็บรักษาไว้ได้นาน เพราะตู้เย็นมีอุณหภูมิต่ำมาก จึงทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในอาหารไม่สามารถแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นได้ ไว้ครั้งหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หนูไม่ได้มาขายของนะคะ แต่หนูจะมาบอกปัญหาของปากกานี้ วันหนึ่งมันเกิดใช้ไม่ได้ขึ้นมา พ่อหนูก็พยายามซ่อมโดยการเปิดจากในกล่อง เปิดจากในกล่องนี้นะคะ เห็นที่อยู่ไหมคะ นี่เลยพ่อหนูก็เข้าไปตามเว็บ แต่ปรากฏว่าเว็บนี้ไม่มีแล้วพ่อก็เลยว่าเราจะไปดาวน์โหลดได้ไง ปรากฏว่า ปากกานี้ พอจิ้มแล้ว มันก็เงียบเลย ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้น พ่อลองเปลี่ยนถ่าน เสียบสาย USB กับคอมพิวเตอร์ก็เงียบ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น หนูก็เลยงง แล้วจะใช้งานยังไงเนี่ย แต่นี่ หนูมีทางออกแล้วค่ะ พ่อหนูค้นพบว่าในปากกาเนี่ยมันมีหน่วยความจำ แล้วมันติดไวรัสชื่อว่า shortcut หรือว่าไวรัสซ่อนไฟล์ เราก็เลยทำการแก้ไขไวรัสก่อนตามภาพดังนี้นะคะ พอแก้ไขไวรัสนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ดึงข้อมูลเสียงของปากกาออกมาไว้ข้างนอก แล้วลบตัวไฟล์ไวรัสทิ้งไป และพ่อหนูได้ทำการอัปโหลดไฟล์เสียงของปากกาที่อยู่นี้นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลย เราจะได้มีปากกาใช้เย้
รายงานโดย
รายงานโดย
วันดีซื่อบื้อค่ะ
วันดีซื่อบื้อค่ะ
ส่งให้ครูอลุ <laughs>
งั้นแค่นี้หนูไม่อ่านแล้ว